สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่สิบนะครับ เดือนธันวาซึ่งเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ เอ๊ะผมว่า ประเทศเราก็หยุดเยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> มีหลายวันนะฮะ รู้สึกว่าเดือนธันวานี่ไม่แน่ใจว่าธันวากับเดือน เมษานะฮะ เดือนไหนหยุดมากกว่ากันเนาะ เออเพื่อนๆพอทราบไหม เดือนไหนใน สิบสองเดือนนะฮะในหนึ่งปีของบ้านเราเนี่ยหยุดมากกว่ากันนะ ผมว่าไม่ ไม่ธันวาก็เดือน เมษานะหรือเปล่าไหม นี่แหละนะครับผมว่าไม่หนีนะฮะ มกราล่ะมกราก็ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับปีใหม่โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับฉะนั้นทำกิจกรรมอะไรก็ตามก็ ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้เรื่องงามยามดีไม่มีนี่ ก็ มันทำอะไรได้พอได้บ้างนะผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบไม่มีเลิกเลยนะครับ แต่ว่าแบบทำเรื่องทั่วๆไป พอได้นะฮะบางคนอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่ บางคนอยากจะ เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะโอเคก็พอทำได้นะฮะไม่ใช่แบบไม่มีเลยนะครับพอทำได้นะครับวันนี้ดาวพระจันทร์ย้าย นะฮะ พระจันทร์ย้ายไปอยู่ตำแหน่งปุตตะเล็งทั้งดาวราหูและดาวเสาร์นะครับเพื่อนๆครับ ดาวจันทร์กับดาวเสาร์นะฮะพอเจอกันดาวจันทร์เลขสอง ดาวเสาร์เลขเจ็ดนะฮะ พอมันเจอกันทีไรนะฮะ ใครที่มีความลับเนี่ยบางทีมันหลุด ออกมาโดยที่ไม่ได้ถูกซักถามนะ เออเขาเรียกว่า มันมีหลายชื่อนะฮะดาวจันทร์กับดาวเสาร์นะครับบางคนเรียกคู่พัดพราก บางคนเรียกดาวคู่ดาวความลับแตกหรือความลับเปิดเผย แล้วแต่ว่าจะเรียกนะฮะแต่ว่า คล้ายๆกันแหละนะฮะมันก็หมายถึงว่า อะไรที่มันปิดบังอำพรางอยู่นะฮะมันจะหลุดออกมานะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอนะฮะฉะนั้นใครในช่วงนี้ มีเรื่องอะไรที่ ปกปิดซ่อนเร้นนะเราจะต้องไปคุยกับใครที่ ห้ามให้รู้เรื่องซ่อนเร้นเด็ดขาด ก็ต้องระมัดระวังกันเอานะครับ โอเคนะ แล้วก็ประการต่อมานะฮะในระยะนี้ ช่วงนี้นะครับดาวพระจันทร์ยังโคจร เล็งดาวเสาร์เนี่ยบางที คู่ดาวพลัดพรากเนี่ยเลี่ยงเลี่ยงกันทะเลาะนะ บางทีทะเลาะกันทีแบบแรงปุ๊บเลิกลาหย่าร้างกันแบบไปเลยนะบางทีเทคเบรก แยกกันไปสักระยะหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยคือเนี่ยช่วงวันสองวันเนี้ย เลี่ยงการทะเลาะนะครับตอนทะเลาะแล้วมันกลิ่นไม่ค่อยดียิ่งดาวศุกร์คือดาวความรักโคจรตำแหน่ง มรณะของดวงเมืองอยู่ด้วย มันตั้งเขาหรือตั้ง ลมตั้งรางต่างๆที่ เกี่ยวกับเรื่องรางร้ายเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พยายามประคองเรื่องความรักแล้วก็เลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนะครับโอเคนะครับแล้วก็ เรื่องของเลขและสีมงคล มีดังนี้ครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือเลขหนึ่งนะครับ เลขต่อมาคือเลขสองนะครับ เลขต่อมาคือ เลขเจ็ดนะฮะเลขสุดท้ายคือเลขหกนะครับ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือมักเลี่ยงๆนะฮะคือเลขสามนะครับ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรก คือสีแดงนะฮะ สีต่อมาคือสีเหลืองนะฮะ สีต่อมาคือ <coughs> สีม่วงนะครับ สีสุดท้ายคือสีฟ้านะฮะสีที่เลี่ยงๆคือสีชมพูนะฮะ และทิศทางซ้ายขวานะครับวันนี้ก็เลือกฝั่งขวา และถ้าต้องเลือกทิศทางบนล่าง ก็ให้เลือกด้านล่างนะครับ ขวาและด้านล่างนะฮะเพื่อนครับมีคลิปนี้นะฮะ สามราศีเดือนธันวาดวงตาสว่างนะครับ เพื่อนๆเขาว่าตาสว่างนะครับ มันหมายถึง อยู่ๆเราก็ได้รู้เช่นเห็นชาติ นิสัยใจคอใครบางคนเฉยเลย นะฮะ เหมือนกับเออเราก็เห็นเขาปกติมานาน โอ้พอเห็นหรือได้รู้เหตุการณ์ต่างๆอะไรในช่วงเดือนนี้ ทำให้เรารู้สึกเออเขาเป็นแบบนี้ใช่หรอ ดีนะ ยังไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ ในเรื่องต่างๆร่วมกันนะอะไรอย่างนี้นะดีนะไม่ต้องลงทุนร่วมกัน ดีนะยังไม่ได้ใกล้ชิดกันหรือเกินเลยอะไรกันได้มากไปมากกว่านี้ นึกออกไหมครับ ตาสว่างไง ดวงตาเห็นธรรมไงฮะ หรือบางทีเราอาจจะ ได้ร่วงรู้หรือรับรู้ เรื่องต่างๆในบริษัทใน ร้านในองค์กรต่างๆของเรานะครับ โอ้ กำลังจะ มีนโยบายใหม่เนาะช่วงนี้ต้องระวังนะประคองเกาะเก้าอี้ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไป ทำอะไรที่แบบเออทำให้เสี่ยงต่อ ตำแหน่งหรือเงินเดือนเรานะนึกออกไหมครับนี่ครับเราจะตาสว่าง รู้สถานะว่าเราต้องควรทำอะไรแต่ก่อนที่จะรู้สถานะมันต้องรู้ก่อนว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ดวงตาสว่างจึงเกิดกับสามราศีนี้เป็นพิเศษ มันก็ดีหน่อยนะฮะแต่ราศีอื่นบางทีก็ต้องใช้ ความสามารถในการเป็นโคนันสืบเสาะหรือเหนื่อยหน่อยนะครับแต่สามราศีนี้ เรื่องราวต่างๆมันมาเองนะครับ โอเคนะ แล้วก็ประการต่อมานะครับ ในช่วงนี้ดาว จันทร์โคจรเล็งดาว ราหูนะครับคู่ดาวเขาเรียกว่าคู่สมพลนะฮะ ช่วงนี้พยายามนะครับเดี๋ยวว่าไปนะฮะดาวคู่สมพลเนี่ยจริงๆมันเป็นช่วงที่ใครที่แบบจะ ซื้อหรือจะผ่อนอะไรก็ตามนะครับมันมีดวงซื้อหรือผ่อนสำเร็จนะฮะในช่วงนี้เขาเรียกดาวคู่หนี้สินนะฮะ โอกาสที่จะผ่อนหรือไปทวงหนี้สินหรือไปชำระหนี้สินแล้วจะผ่อนผ่อนผ่อนผันหนี้สินนะฮะก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองหรือว่า เงินผ่อนต่างๆนะครับราชาเงินผ่อนราชินีเงินผ่อนช่วงนี้ ใครที่จะทำธุรกรรมต่างๆนะครับในช่วงนี้ก็มีโอกาสสำเร็จนะฮะ จะ รีไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ก็ยังได้นะครับนะเผื่อใครกำลังจะตั้งใจ ในช่วงวันสองวันนี้นะครับในการที่จะรีไฟแนนซ์ในการที่จะคุยเรื่อง การผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินนะครับก็ใช้ในช่วงนี้แหละ ก็มีเกณฑ์ สำเร็จอ่าโอเคนะครับ พระจันทร์นะครับตอนนี้โคจรตำแหน่งปุตตะอยู่ในเรือนในเรือนอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ทำอะไรตรงไปตรงมานะ ไม่งั้นถูกใส่ร้ายใส่ความไม่งั้นถูกโยนความผิดไม่งั้นความลับเปิดเผยนะ ทำอะไรตรงไปตรงมาคือทำอะไรที่มันถูกต้องนะครับความถูกต้องคืออะไรใช้ทำสิ่งนั้นนะฮะ วันสองวันนี้อย่าทำอะไรที่ ผิดกฎผิดระเบียบผิดกฎเกณฑ์ผิดกฎหมาย ผิดกฎต่อศีลต่อธรรมอะไรพวกนี้นะครับความลับจะเปิดเผย ไวมาก และความจะแตกไวมากนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะฮะ ก็โอเคนะ เออเนี่ยเรารู้ดวงทีมันก็ช่วยได้เยอะเนาะ วันนี้สไตล์การทำงานหรือการคุยนะฮะตรงไปตรงมาครับหลักๆเลยเนี่ยฮะ เน้นความตรงไปตรงมานะครับ จริงใจตรงไปตรงมานะครับยิ้มแย้มแจ่มใสรุ่มรวยบางอย่างได้บ้างแต่ต้องไปตรงมานะครับอย่าซิกแซกอย่าผิดต่อกฎเกณฑ์ต่อกฎอะไรก็ตามนะฮะ เราจะรอดปลอดภัยเราจะเด่นโดดเด่นเป็นพิเศษและจะประสบความสำเร็จในการเจรจา โอเคนะครับ แล้วก็มันเหมือนกับเราจะขอให้ใครช่วยเหลือเราไม่ต้องไปเฟกข้อมูลเลย เราใช้ใครช่วยนะฮะ ก็เอาความจริงพูดนะครับ ถ้า เขาจะช่วยนะฮะความจริงจะเป็น บัตรผ่านที่ทำให้เขาช่วย แต่ถ้าเขาจะไม่ช่วย จะพูดเฟกหรือไม่เฟกนะฮะเขาก็ไม่ช่วยนะครับ แต่ถ้าเขาจะช่วยเขาจะช่วยตามความจริงนะฮะ หรือเขาจะให้คำตอบตามความเป็นจริงนะครับฉะนั้นเอาความเป็นจริง เข้าไปคุยนะโอเคนะครับเนี่ยเรารู้สไตล์เราจะได้ ทำอะไรได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ในระยะนี้ มันมีเรื่องของผู้ใหญ่เมตตานะครับเผื่อเพื่อนๆมีความตั้งใจ หรือประสงค์นะครับจะให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือเมตตาอะไรก็ตามก็ สามารถจะคุยในช่วงนี้ได้นะครับเผื่อจำเป็นจะต้องคุย กับคนสำคัญเพื่อให้ท่านช่วยทางตรงทางอ้อมนะครับก็สามารถทำได้ จริงๆนะเพื่อนๆครับดาวพฤหัสเดือนนี้นะฮะ จนถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนธันวาคมนี่แหละ เขาโคจรอยู่ในตำแหน่งพันธุหรือบ้านหรือครอบครัว มันโคจรเด่นนะครับ คนในช่วงนี้จึง มีกิจกรรมทำอะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวกันเป็นพิเศษนะฮะบางคนตกแต่งต่อเติมบ้าน บางคนย้ายบ้าน บางคนรีไฟแนนซ์หาบ้านบางคนรีโนเวทบ้าน บางคนเจอญาติพี่น้องหรือครอบครัวนะฮะ ในคนที่ไม่เจอกันมานานนะครับเนี่ยครับช่วงนี้นะฮะแปลว่าช่วงนี้ทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัว จัดฮวงจุ้ยใหม่ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหา จะรีไฟแนนซ์ต่างๆทำเอกสารต่างๆเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินหรือมีบทสรุปในเรื่องของบ้านที่ดิน สิ่งปลูกสร้างอสังหาสิ่งที่ครอบครองนะครับ อะไรก็ตามจะทำธุรกรรมต่างๆในช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษนะอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้เผื่อใครที่มีกิจกรรมอะไรเหล่านี้ก็ ลุยทำเต็มที่ได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเจอกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามา ทั้งคอมเมนต์หรือหรือไม่คอมเมนต์นะครับเอาตามสะดวกแล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่เป็น member นะครับมาเป็นสมาชิกนะฮะ โอเคครับโชคดีฮะดูดวงสิบสองราศีครับราศีตุลครับพิจิกธนูฮะเรื่องที่ตุลนะครับวันนี้ภารกิจครับงานเด่นนะครับแก้ปัญหาดีนะฮะดาวการงานของเราคือดาวพระจันทร์ โคจรอยู่ในตำแหน่งลาภโชคลาภครับมันหมายถึงภารกิจของวันนี้ด้วย เพราะบางท่านไม่ได้ทำงานนะครับก็ บางทีอาจจะมีธุระส่วนตัวครับมีเรื่องอะไรก็ที่ทำนะฮะวันนี้ก็สามารถทำได้ดีแล้วก็ มีดวงคนช่วยเหลือถ้ามีเรื่องอะไรที่แบบจำเป็นต้องหาคนช่วยนะครับ แต่โดยรวมวันนี้จะมีภารกิจ หรือเรื่องที่ต้องทำทั้งวันเลยนะครับมีอะไรแป๊บๆเอาตกเย็นละอ้าวมืดแล้วนะฮะ แสดงว่าวันนี้มีอะไรที่ ต้องคิดทำหวังตั้งใจก็ ให้รีบเร่งเป็นพิเศษนะครับ ข้อดีของวันนี้คือผลงานต่างๆดีข้อดีของวันนี้คือถ้าจะมีการเดินทางหรือไปไหนมาไหนทำอะไรก็ตามมีลาภปากได้ของกินอร่อยได้ซื้อของถูกใจ แล้วก็มีดวง การเดินทางได้ไปหรือได้พบเจอคนที่เราอยากเจออะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ดาวการเงินมีกลุ่มดาวถึงสามดวงโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินนะครับ ผมดูว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ค่อนข้างจะยุ่งๆในเรื่องของการหานะครับใช้ตอนนี้ยังมีใช้มีหมุนตามปกติ แต่กำลังเร่งหาเป็นพิเศษเพราะว่าดาวการเงินโคจรตำแหน่งสหชะ มันยังหมายถึงช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับ บ้านรถนะครับหรือเรื่องสำคัญส่วนตัวนะครับจุกจิกจนทำท่าจะต้องหาเพิ่ม ฉะนั้นถ้าดูโดยรวมนะฮะช่วงนี้ก็เลยมองว่าถ้าค้าขายโอเคขายดีมีกำไรพิเศษ แต่ถ้าไม่ได้ค้าขายนะฮะช่วงนี้จะใช้เงินนะครับหลายเรื่องอยู่นะฮะหลายเรื่อง แล้วก็จะเจอเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดไว้นะฮะก็ต้องหมุนก็ต้องช็อปก็ต้องใช้ ก็โอเคนะครับ มุมดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ในวัยสวครับมีเรื่องของจุกเสียดในท้องลมกรดแก๊สเยอะนะครับบางทีมี เรื่องกรดไหลย้อนนะครับ save save ร่างกายนิดนึงนะฮะ แล้วก็ท่านที่ ตั้งใจหรือต้องการไปไหนนะครับวันนี้มีโอกาสไปและได้ทำอะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะครับดาวความรักในช่วงนี้ โคจรเด่นเลยนะฮะ รู้สึกดีกับใครนะฮะถ้าโสดอยู่นะฮะก็คุยได้ครับมันก็จะสนิทกันไวกว่าเดิมส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้เด่น พึ่งพาไหว้วานพอจะ พึ่งพาเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะ มีอะไรต้องใช้คิดทำหวังตั้งใจพยายามใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับในความสัมพันธ์ระหว่างกันมันจะมีเรื่องดีๆให้น่าชื่นใจนะครับแล้วก็ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะดูยุ่งๆนะฮะเขาอาจจะ มีภารกิจต่างคนต่างมีภารกิจนะครับเจอบ้างไม่เจอบ้างบางทีวันหยุดก็อาจจะเจอได้ไม่นานอะไรเงี้ยอะไรแบบนี้นะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเนื้อสีเข้มๆใบหน้าสีเข้ม หรือจะเต็มได้ครับช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเยอะหน่อยเนาะโอเคครับเรามาชาวราศีพิจิกครับ วันนี้ถ้าต้องเดินทางไปไหนเผื่อเวลาด้วยนะครับ มันจะมีเหตุต้องใช้เวลาพอสมควรหรือมีเรื่องนะฮะที่ต้องคิดทำหรือมีกิจกรรมอะไรที่ต้องจัดการนะครับระยะนี้ เรื่องของเวลาสำคัญมาก เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรให้ทำได้ทั้งวันนะฮะ ข้อดีคือการแก้ปัญหาถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรต้อง คิดเคลียร์แก้ลงมือนะครับก็โอเคดวงประสบผลสำเร็จดาวเกี่ยวกับการ หารายได้พิเศษเด่นดาวเกี่ยวข้องการเดินทางระยะสั้นเด่นดาวเกี่ยวข้องเรื่องการ ทำงานก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ ช่วงนี้ดาวหลายดวงโคจรสัมพันธ์เราดาวแต่ละดวงมันให้ ประสิทธิภาพนะฮะในการทำอะไรแต่ละวันหรือแต่ละอย่างได้ดี ฉะนั้นวันนี้เผื่อมีเรื่องจำเป็นต้องทำอะไรหลากหลายอย่างก็ประสบความสำเร็จดีนะครับ เผื่อมีธุระอะไรส่วนตัวก็โอเค จัดไปนะครับต่อมา เรื่องของเงินทองครับ ระยะนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆเป็นเรื่องของบ้านครอบครัว ค่าใช้จ่ายส่วนตัวจุกจิกมีอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังดีที่ยังพอหมุน หรือช็อปหรือใช้ได้ข้อดีอย่างนี้คือการเจรจา ถ้ามีเรื่องต้องเจรจาติดต่อต่อรองพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับ มุมดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโอเคได้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ หารายได้พิเศษเด่นมุมดาวเกี่ยวกับการที่ซื้อของถูกใจหรือจำเป็นจะ ต้องใช้เรื่องสำคัญนะฮะบางทีของในบ้านหมด ของบางอย่างกำลังจะต้องซ่อม หรือมีค่าใช้จ่ายด่วนฉุกเฉินของครอบครัว อะไรพวกนี้นะฮะคือตัวเองอะใช้ไม่ได้มากนักนะฮะแต่ว่าสิ่งรอบข้าง คนรอบตัวนะครับก็ค่อนข้างใช้เยอะหน่อยก็ เตรียมความพร้อมนิดนึงนะฮะว่าเออค่าใช้จ่ายจุกจิกอย่างนี้ไปมันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆพอรู้นะฮะพอเห็นสภาพต่างๆค่อนข้างจะ ดูเป็นมีแต่เรื่องของการใช้เงินนะครับ มันดีตรงที่ เราจะรู้จังหวะอะไรควรใช้หรืออะไรที่มันพอเบรกได้มันก็จะเบรกได้จริงๆนะฮะมันก็เลยยังพอหมุนได้อยู่นะครับใครค้าขายครับวันนี้ทำกำไรระยะสั้นๆดีฮะเผื่อจำเป็นจะต้องค้าขายหรือ จัดโปรโมชั่นจัดการตลาดหรือใครทำงานสวิตช่วงนี้จะ มองหาลูกค้าใหม่ๆนะครับพอได้อยู่ครับหรือขยายฐานลูกค้าก็โอเคครับความรักคนที่ โสดอยู่นะฮะช่วงนี้ดูดีนะครับโสดแบบคุยกับใครคน รู้สึกดีมากๆนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้เด่นเลยนะฮะ ดวงแฟนก็เสริมดวงเรานะครับก็มีโอกาสช่วยเหลือกันและกัน พึ่งพาอาศัยระหว่างกันได้ พอจะมีเรื่องไม่สบายใจก็ยังจะพอจะเคลียร์ จัดการต่างๆนานาได้นะฮะรวมดาวเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอในวัยสวครับ มีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อน ช่วงนี้จริงๆคนที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะ ถ้าป่วยไข้ไม่สบายหรือมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามจะหายไว แต่ระยะนี้ คือต่างคนต่างจะยุ่งๆเนาะมีภารกิจอะไรค่อนข้างยุ่งๆนะฮะ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีสดใสนะฮะหรือสีดูเรียบง่ายก็ได้นะครับ ใบหน้าแต่งหน้าแนวสะอาดสว่างนะฮะสบายตา ร่างกายกลิ่นหอมยิ้มแย้มแจ่มใสนิดนึงนะฮะ แล้วก็วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรเด่นนะครับ พระจันทร์เนี่ยมันทำให้ความสุขสดใสฉะนั้นช่วงนี้ ก็พยายามนะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้มีลาภปากมีของกินอร่อยโอเคครับโชคดีครับต่อมาคนราศี ธนูฮะ กิจกรรม วันนี้เหมือนจะไม่ยุ่งแต่ก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะมีอะไรต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องลงมือต้องจัดการหลากหลายอย่าง ช่วงนี้เพื่อนๆพยายามบีบเวลานิดนึงนะฮะอะไรที่ต้อง เร่งรีบเคลียร์ลุยคุยนะครับ หรือต้องทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็สามารถลงมือครับในช่วงนี้ได้นะฮะ จังหวะดาวไม่เสียเพียงแต่ว่ามีอะไรที่ต้องเร่งๆรีบๆนะครับเยอะหน่อย บางทีเราอาจจะต้องหาอะไรที่เสริมเพิ่มทำถ้ามีโอกาสนะฮะหรือว่าพยายามเคลียร์ ปัญหาเก่าๆหรือว่าบางทีอาจจะ รีบจัดการอะไรที่มันเร่งมันด่วนเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ ผมดูว่าระยะเนี้ย มีดวง จะเรียกว่างานของคนอื่นหรือปัญหาของคนอื่นเป็นปัญหาของเรานะฮะมาเล่ามาระบายอะไรให้ฟัง แล้วก็ เราจะได้มีเหตุให้ได้ช่วยเหลือใครนะฮะจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ได้นะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษ แล้วก็ผลลัพธ์ผลงานต่างๆก็ถือว่าน่าพอใจสำคัญคือช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของ บ้านและครอบครัวนะครับแล้วก็เดินทางเล็กน้อย ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของ การไปไหนมาไหนเป็นพิเศษฮะเผื่อว่าช่วงนี้จะ มีเหตุปัจจัยต้องไปไหนสำคัญสำคัญโอเคก็ไปได้นะครับ จังหวะดาวอย่างที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของค่าใช้จ่าย ฉุกเฉินฉับพลันนะฮะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเบรกๆเบาๆได้นะฮะส่วนอะไรที่ พอจะ จำเป็นผมเรียกว่าจำเป็นก่อนนะครับจำเป็นต้องซื้อก็ใช้ไปนะครับไม่ต้องไป กังวลมากนะฮะเพราะว่ายังดูว่ามันยังพอหมุน หรือพอใช้ ในเรื่องจำเป็นและสำคัญในอนาคตได้ครบถ้วนนะครับก็ให้สบายใจตรงนี้ได้ใครค้าขายนะครับระยะนี้เด่นปากวาจาเด่น ยังพอจะพูดคุยโน้มน้าวหรือขายงานได้นะฮะ ระยะนี้ดาวอังคารโคจรทับมันดาวอังคารเป็นดาวแห่งกิจกรรม มันก็จะเอากิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างมาให้เราทำเยอะหน่อยแต่ว่าโอเคผลลัพธ์ผลงานก็ถือว่าน่าพอใจ จังหวะดาวมาทรงลักษณะแบบนี้ ข้อดีคือถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรสำคัญจะแก้ได้ ถ้ามีเรื่องกังวลหรือไม่สบายใจนะฮะมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาความรักคนโสดช่วงนี้ดูดีครับโสดคุยกับใครคนชอบนะแต่ต้องระวังเจอคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะพยายามสแกนดีๆส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะดาวความรักในช่วงนี้ดวงก็เสริมกันแล้วกันนะฮะ พึ่งพาไหว้วานหรือมีเรื่องอะไรที่แบบดีๆระหว่างกันก็มีความสุขดีนะครับ สุขภาพร่างกายต้องระวัง ท้องผูกท้องเสียนะกรดไหลย้อนนะครับ แล้วก็นี่วัยสวครับระวังโรคประจำตัวฮะแต่ว่ามันจะโฟกัสที่ เรื่องของช่วงกลางลำตัวนะฮะท้องผูกท้องเสียฮะกรดไหลย้อนพวกนี้ต้อง safe safe เรื่องอาหารการกินดีๆนะครับ แล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ถ้าป่วยแค่ไม่สบายอยู่จะหายไว มีดวงต้องทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เป็นพิเศษแต่ก็มีความสุขดี ฝีมือความสามารถนะครับในการทำเรื่องต่างๆนะฮะนานาในเรื่องช่วงโดยช่วงในช่วงนี้นะ ผลงานดีคนชื่นชมมี โอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คว้าไว้นะครับแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้น สีเรียบง่ายนะฮะวันนี้แต่งหน้าดูสะอาดสว่างสะอาดสว่างสบายตานะฮะร่างกายกลิ่นหอม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ มีความสุขมากนะฮะเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ